สวัสดีครับ เรามาดูตัวอย่างกันอีก ตัวอย่างนี้โจทย์บอกว่า ปล่อยวัตถุให้ตกในแนวดิ่งเป็นระยะ h และก็วาดรูปวัตถุอยู่ที่จุดที่ 1 เคลื่อนที่มายังจุดที่ 2 โดยที่จุดที่ 1 ห่างจากจุดที่ 2 เป็นระยะ h โจทย์ให้เราหางานที่ทำโดยแรงโน้มถ่วง วงเล็บโดยใช้นิยามของงาน จากโจทย์จะเห็นว่าปล่อยวัตถุ อันนี้นักศึกษาต้องทราบเองนะครับว่า ฟิสิกส์เราเนี่ย ถ้าบอกว่าปล่อยวัตถุให้ตกแบบ free fall อัตราเร็วจะมีค่าเท่ากับ 0 ดังนั้นในกรณีนี้ อัตราเร็ว v1 จะมีค่าเท่ากับ 0 เอาละครับ จากนิยามของงาน เราทราบว่า W หรืองานของเราตัวนี้มีค่าเท่ากับ F dot กับ delta x F ในที่นี้ก็คือแรงลัพธ์ทั้งหมดที่กระทำกับวัตถุ ในกรณีนี้มีแรงเพียงแรงเดียวที่กระทำกับวัตถุ ซึ่งนั่นก็คือ mg และทิศทางของการกระจัดก็อยู่ในทิศเดียวกันกับ mg ดังนั้นจากนิยาม F dot กับ delta x ก็เขียนให้อยู่ในรูปของสเกลาได้เป็น mg คูณกับ h แล้วก็ cos เซตา ซึ่งเซตาในที่นี้ก็คือมุมระหว่างการกระจัดกับแรง mg ซึ่งอยู่ในทิศเดียวกัน นั่นก็คือ cos 0 cos 0 มีค่าเป็น 1 ดังนั้นงานที่เกิดขึ้นจากแรงโน้มถ่วงของโลกมีค่าเท่ากับ mgh ทีนี้ถามต่อไปอีกว่า อัตราเร็วของมวลณจุดที่ 2 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อันนี้ให้เราใช้ทฤษฎีบทของงานและพลังงานจลน์ W มีค่าเท่ากับ delta K เมื่อกี้เราหาได้แล้ว W มีค่าเท่ากับ mgh ส่วน delta K ก็ตามสูตรเลยครับ การเปลี่ยนแปลงของพลังงานจลน์ณจุดที่ 2 ลบ 1 ซึ่งมีค่าเท่ากับ1ส่วน2 mv 2 ยกกำลัง2ลบ1ส่วน2 mv 1กำลัง2 v 1ของเรามีค่าเป็น 0 ดังนั้นพจน์ด้านหลังก็เลยถูกกำจัดไป ก็เหลือเพียง Mgh เท่ากับ1ส่วน2 mv 2ยกกำลัง2 m ตัด m หา v ท้ายที่สุดแล้วเราก็จะได้ว่าอัตราเร็วของมวลณตำแหน่งที่ 2 มีค่าเท่ากับรากที่ 2 ของ 2gh นี่คือคำตอบ